Chapter 3 ตัวป่วน พี่ไม่เข้าใจว่าน้องพูดว่าอะไร เจ้าลูกหมาป่า ดาวเหนือกัดกรามไปพลางคลี่ยิ้มไปพลางเพื่อกลบเกลื่อนสีหน้าไม่สบอารมณ์ของเขา ตกลงว่าข้าสั่งเครื่องดื่มได้ยัง เจคต้องเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยเวลาพูดกับดาวเหนือแต่ก็ไม่ได้ทำให้เขาลดนิสัยกวนบาทาลงกว่าเดิม เกิดอะไรขึ้น เดมอนรุดเข้ามาประกบหลังเจค ถ้าพวกเขาไม่ต้องปิดฐานะที่แท้จริง ดาวเหนือผู้จัดการและเจ้าของร้านนอร์ทสตาร์ก็คงได้เห็นเขี้ยวของเดมอนโผล่ออกมาขู่เขาแล้ว ไม่ใช่ว่าเขากลัวเจ้าลูกหมาป่าทั้งสองคน แต่การมีเรื่องต่อสู้กันในผับที่เขาพยายามดำเนินธุรกิจแบบเงียบๆเพื่อให้เป็นเป้าสายตาของมนุษย์โลกน้อยที่สุด ดูจะเป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดนัก โดยเฉพาะเมื่อคนที่ก่อเรื่องเป็นมนุษย์หมาป่าที่ดาวเหนือไม่เคยเห็นข้ามมิติมายังโลกมนุษย์นานกว่าพันปีแล้ว ถ้างั้น พี่อนุญาตให้แค่คืนนี้คืนเดียว หลังจากคืนนี้แล้วพี่หวังว่าจะไม่ได้เห็นพวกน้องในร้านของพี่อีก พวกน้องคงเข้าใจนะ เจ้าของร้านพยักหน้าไปทางพนักงานบาร์เทนเดอร์ แล้วมนุษย์หนุ่มก็หยิบน้ำเมายื่นให้เจคโดยไม่ต่อรองอะไรอีก คืนเดียว ดาวเหนือคาดผิดไปหน่อย ความที่ไม่คิดว่าเจ้าลูกหมาป่าเจ้าเสน่ห์จะก่อเรื่องอะไรได้มากมายด้วยเวลาเพียงคืนเดียว เขาเพิ่งตระหนักว่าคิดผิดไปถนัดก็เมื่อมีนักเรียนนักศึกษาค่อยๆทยอยเข้ามาในร้านของเขาทีละคนสองคนจนกระทั่งเต็มร้าน เกิดอะไรขึ้น เจ้าของร้านหลบไปคุยโทรศัพท์กับบริษัทส่งของเพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเขาก็กลับมาพบว่าในร้านแทบจะไม่มีที่เดิน เสียงดนตรีแนว K-POP ดังลั่นร้านพร้อมๆกับเสียงกรีดร้องของลูกค้าที่กำลังเต้นกันเต็มฟลอร์เหมือนหนอนถูกน้ำร้อนลวก บาร์เทนเดอร์ไม่ได้ตอบแต่ยื่นโทรศัพท์มือถือให้เจ้านายแล้วรีบกลับไปเขย่าแก้วผสมค็อกเทลต่ออย่างรวดเร็วเพื่อให้ทันออเดอร์ของลูกค้า ผมกับเดมอนฉลองรับน้องใหม่กันที่ผับนอร์ทสตาร์คืนนี้คืนเดียวดื่มได้เต็มที่ไม่ตรวจบัตร หน้าหล่อของพวกเขาพูดเสียงเจ้ยแจ้วอยู่ในช่อง TikTok ซึ่งได้แชร์ไปกว่าพันคนในช่วงเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงและตัวเลขดูจะพุ่งขึ้นเป็นทวีคูณคาดว่าอาจจะถึงหมื่นในอีกไม่ถึง10 นาที ดาวเหนือเห็นแล้วอยากบีบคอเจ้าลูกหมาป่าที่กำลังชนแก้วอยู่กับกลุ่มนักธุรกิจในเสื้อสูท 2-3 คนที่เขาเดาว่าเจ้าหมาป่าคงไม่รู้จักชื่อพวกเขาซะด้วยซ้ำ แปง โทรเรียกตำรวจ ดาวเหนือหลับตาไม่นึกว่าตัวเองจะพูดคำนี้ออกมาพร้อมตะโกนสั่งลูกน้อง ฮะ บาร์เทนเดอร์หนุ่มขยับแว่นด้วยสีหน้าตื่นตระหนกสุดขีด ผู้เป็นเจ้าของร้านไม่มีทางเลือก เขาใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์นี้มานานจนรู้ดีว่าเวลาที่มีผู้คนมารวมตัวกันเป็นจำนวนมากในยามราตรีผสมกับฤทธิ์แอลกอฮอล์จากร้านเขาด้วยแล้วไม่เคยมีเหตุการณ์ไหนที่จบดี ถ้าเขาไม่ตัดสินใจยุติการชุมนุมนี้มีหวังร้านของเขาต้องพังเพราะฝีมือเจ้าลูกหมาป่าแน่ๆเด็กนรกโดยแท้ และคำว่าเด็กนรกที่ดาวเหนือคิดไม่ได้หมายถึงเด็กซนๆที่ต้องหนีให้ห่างแต่เป็นเด็กที่ราชานรกอย่างลูซิเฟอร์ส่งมาเกิดเพื่อยั่วยวนชาวโลกให้หลงรักจนยอมทำทุกอย่างตามที่หมอนี่ต้องการ เป็นพวกปีศาจที่หลอกล่อให้คนเมาโลกีและหลงไหลกับความลุ่มหลงจนอยากละทิ้งความเป็นมนุษย์ แววตาดื้อรั้นและริมฝีปากอวบอิ่มแดงจัดของเจคทำให้เขากลายเป็นจุดเด่นของร้านโดยเจ้าตัวไม่ต้องพยายาม แม้แต่ดาวเหนือเองก็ยังละสายตาจากเรือนร่างของเจ้าหมาป่าน้อยไปไม่ได้ มาถึงตอนนี้ ดาวเหนือไม่แค่อยากมองเจ้าลูกหมาป่าแต่เพียงอย่างเดียวแล้ว เขาอยากจับเด็กหนุ่มมาถอดกางเกงแล้วตีก้นให้ขึ้นเป็นสีแดงตามรอยนิ้วมือของเขาอีกด้วย แปงบอกข้อมูลของ TikTok ให้ตำรวจรู้และหลังจากนั้นไม่นานเสียงไซเรนก็ดังขึ้นทำให้ลูกค้าบางส่วนวิ่งหนีกลับบ้านในขณะที่มีลูกค้าจากหน้าร้านวิ่งมาเตือนเจคกับเดมอนว่าตำรวจกำลังตามหาตัวพวกเขาอยู่ เจ้าลูกหมาป่าจึงลุกหนีก่อนที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จะเข้ามาเจอตัว ถึงอย่างนั้นตอนเดมอนกำลังจะลากตัวเจคออกไป เจ้าชายโอเมก้ายังมีหน้าหันมายกยิ้มให้กับเจ้าของร้านอย่างท้าทายเพื่อแสดงให้รู้ว่าการปรากฏตัวของตำรวจไม่ได้ทำให้เจคสะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อย อีกทั้งเขายังรู้สึกตื่นเต้นราวกับรู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะเกิดขึ้น เจอกันใหม่นะพี่ชาย เจ๊ขยับปากพูดเสียงยืดยาวซึ่งน่าจะเป็นเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่เจ้าหมาป่าบ่นว่าอ่อนแล้วจึงวิ่งออกจากร้านไปด้วยความเร็วที่เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดา ทำเอาผู้ฟังขมวดคิ้วยาวเรียวด้วยอาการเหนื่อยใจ ลักษณะนิสัยของเจคทำให้ดาวเหนือนึกถึงใครคนหนึ่งในอดีตที่เขารู้จัก บุคคลที่ต่อให้เขาทรยศดาวเหนือสักกี่ครั้ง ดาวเหนือก็ไม่เคยหยุดรัก เป็นที่รู้จักว่าเจ้าของร้านนอสตาร์ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับตำรวจ เขาปล่อยให้แปงไล่เด็กนักเรียนออกจากร้านซึ่งส่วนใหญ่หนีออกไปกันหมดแล้วและให้ตำรวจสอบสวนแปงจนกระทั่งพอใจ แล้วผับของเขาก็กลับสู่สภาวะปกติจนกระทั่งร้านปิด ตอนนั้นเองที่ดาวเหนือจึงหยิบเสื้อคลุมสีดำตัวเก่งแล้วเดินออกจากร้านไปอย่างเงียบๆบ้านของดาวเหนืออยู่ไม่ไกลจากผับที่เขาเปิด เขาซื้อบ้านและผับนอร์ทสตาร์ไว้ตั้งแต่ตอนที่ที่ดินในกรุงเทพยังราคาไม่กี่แสน ตอนนี้ราคาเป็นล้านก็ยังไม่สามารถหาซื้อได้ ถึงแม้กรุงเทพจะเต็มไปด้วยมลพิษที่ทำให้ผู้คนเริ่มหายใจกันไม่ออก แต่เขาเป็นพ่อมด ต่อให้เขาดมแก๊สพิษทุกวันเขาก็ไม่ตาย เมืองไทยเป็นประเทศที่10พอดีที่เขาตั้งรกรากอาศัยอยู่ แต่เดิมก็คิดว่ามาอยู่ที่นี่เพราะไม่ค่อยมีปีศาจประหลาดๆโผล่มาให้เขารำคาญใจ จนกระทั่งมาเจอเจ้าพวกหมาป่าที่ให้บังเอิญมีนิสัยคล้ายคลึงกับมนุษย์หมาป่าที่เขาเคยรู้จักเมื่อพันปีก่อน ดาวเหนือดึงหมวกฮูดขึ้นมาปิดหน้าไว้เมื่อรู้สึกถึงเม็ดฝนที่เริ่มพรมลงมาเบาๆถ้าไม่นับสภาพอากาศร้อนชื้นของเมืองไทยแล้วเขาคิดว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลกเพราะเขาไม่ต้องกังวลว่าจะมีพวกนักล่าแม่มดพ่อมดมาวุ่นวายที่เมืองนี้ ขออย่างเดียวคืออย่าให้เจ้าหมาป่าตัวยุ่งก่อเรื่องจนเป็นเป้าหมายให้พวกนักล่าตามมาเป็นพอ พ่อมดประมวลความคิดอยู่ไม่นานก็ได้ยินเสียงเด็กหนุ่มที่พูดสรรพนามแปลกๆดังออกมาจากทางซอกตึกที่เขาต้องเดินผ่านก่อนเข้าบ้าน ปกติแล้วดาวเหนือไม่ค่อยอยากสนใจเสียงพวกนี้โดยไม่จำเป็นเพราะเขาต้องการหลีกเลี่ยงการใช้เวทมนต์ให้มากที่สุดแต่ครั้งนี้ถึงแม้เขาจะพยายามห้ามใจตัวเองมากขนาดไหนขาของเขากลับไม่ยอมเชื่อฟังแม้แต่น้อย ใกล้จะถึงบ้านแล้ว นายจะไปยุ่งทำไม ดาวเหนือกัดปากพูดกับตัวเองเบาๆเมื่อเห็นนักธุรกิจในเสื้อสูท3คนที่เขาเห็นนั่งอยู่กับเจ้าลูกหมาป่าในร้านของเขาเมื่อ3 ชั่วโมงที่แล้วกำลังรุมทำร้ายเจคอยู่ ปกติแล้วมนุษย์หมาป่าจะเคลื่อนไหวได้ไวกว่ามนุษย์ธรรมดา ถึงแม้เจคจะเป็นโอเมก้าก็ตามทีเจ้าตัวเล็กก็ย่อมหาทางหนีพวกนี้ได้ แต่ถ้าเจคถูกมนุษย์โลกรุมทำร้ายก็แสดงว่ามีอยู่กรณีเดียวคือเขาโดนมอมยาเข้าให้แล้ว ซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่ ดาวเหนือเคยเห็นลูกค้าในผับของเขาหลายคนทำกันอยู่บ่อยๆชายหนุ่ม2คนตรึงแขนทั้งสองข้างของเจคไว้จนเจ้าตัวเล็กวิ่งหนีไม่ได้ ถึงอย่างนั้นเจคก็ยังมีแรงเตะไข่ของชายคนที่3ที่อยู่ตรงหน้า จนชายร่างใหญ่ล้มลงไปกุมเป้าอยู่พักหนึ่งก่อนจะลุกขึ้นมาต่อยปากเจคเข้า2-3ทีจนดาวเหนือได้กลิ่นเลือดหมาป่าที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดี บ้าเอ้ย เลือดหมาป่าก็ยังกลิ่นหอมน่าดูดเหมือนเดิม ดาวเหนือส่ายหัว